มารถใช้เส้นทางได้นานกว่า
สวัสดีครับกราฟเมจิกครับวันนี้จะมาเล่นมายากลซูมคูณสองนะครับ
ขณะที่การทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากมีหินขนาดใหญ่หล่นลงมาพร้อมกับดินโคลนด้วย
ดูได้เข้าไปเป็นไพ่ธรรมดา เช็คได้ตามสบายครับ ไม่มีเอ็นนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ
ล่าสุดนี้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในตัวเมืองเชียงรายเป็นวงกว้างถนนหลายสายถูกน้ำท่วมบางจุดสูงเกือบหนึ่งเมตรจนต้องปิดการจราจรชั่วคราวเช่นเดียวกับถนนสายขุนตาลเทิงในอำเภอขุนตาลถูกน้ำท่วมจนรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
ไม่มีแม่เหล็กนะครับ ดูได้ครับไม่มีอะไร ดูนะครับ จับไพ่แล้วก็ไพ่วางไว้นะครับ
เช่นเดียวกับที่ภาคอีสานสถานการณ์น้ำท่วมวิกฤตไม่แพ้กันโดยที่จังหวัดเลยเทศบาลเมืองได้ประกาศเตือนให้ประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเลยเตรียมอพยพสิ่งของไว้บนที่สูงเนื่องจากระดับน้ำใกล้ถึงจุดวิกฤตและยังไม่มีทีท่าจะลดลงคาดว่าภายใน
ดูนะครับ มือยังไม่โดนนะครับเนี่ย ดูนะครับ มือยังไม่แตะนะครับ
หนึ่งถึงสอง วันนี้จะไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน น้ำที่ท่วมหลายจังหวัดทางภาคเหนือทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพิ่มสูงขึ้นและเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำน้อย ด้านพลตรีสนั่นขจรประสาทรองนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งเรื่องน้ำกำชับผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ทางน้ำไหลผ่านให้เตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมโดยเฉพาะพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมและมักจะเกิดปัญหาซ้ำอีก มีความพยายามจากกรมการ